ผู้ฝึกสอนนะคะคุณครูกระมวลชนก
ครับผมครับ
กิจชนะการคุณครูนิรมนแก้วพวงคุณครู เกตมณีพรหมโคตรนะคะคุณครูจูนคุณครูแป้งนะคะ มาใหม่สองท่านจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ลืมชื่อแล้ว
ครับผมครับ การเสียคนเดียวลืมกันและบอก
เกษียณแล้วลืมเลยตอนนี้ลืมหมดเลย
ครับผม
ฤดีสุมาพันธ์ นางสาวลูกน้ำนานอก ฟ้อนกระทงสมมาน้ำ ประเพณีลอยกระทงที่สังคมไทยได้สืบทอดและปฏิบัติกันมายาวนาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่อนุชนรุ่นหลังควรแก่การอนุรักษ์ไว้ ภาคอีสานได้สืบทอดประเพณีลอยกระทงเพื่อเป็นการขอบคุณแม่น้ำและขอขมาที่ได้นำสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ ประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปี
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ดังๆเลยครับ ขอบพระคุณท่านครับผมครับ
ค่ะ ผู้แสดงตัวเล็กๆค่ะเริ่มตั้งแต่ป สอง จนถึงป หก นะคะ
โอ้ โอ้ย ละน้อง มือนี่น้อ ยินเสียงก้นมวนห้องแถวทงทางเที่ยวพองยาคู่ทางปู่ปงปงทั้งเสียงของเป่งเป่งเสียงกองเสียห่วมเงินอยู่ทั้งอันนั้นเนียอันเมียงคนโลกไตแม่นซุ่มใดย้อนแม่นอ ละว่ามือนี่นอ ลูกมานบมาย่อลูกมาปงเคียงใบเต้าแต่งเคียงคายเฮียงสายลายลงพร้อมพัง จังว่าย่าแม่เอ๋ยขาบแม่เด้อแนวใดลูกผิดพลาดพังขีนหีบขีนเฟินเลื่อนพลังลวงไปแม่อย่าซาหาโทษขอแม่โพดผายถอนลูกมานบมาวอนย่อเคียงตอนมาถวยใส แนวสันสิ่งอันใด ลูกแต่งมาเฮียงหอมสู่แนวบิดาพร้อมจัง ของสมมา ของสมมา แม่คงคา
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ประชาชนหลังเราด้วยครับก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
จบลง จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
จบแล้วเนาะ
การแสดงของน้องๆจากโรงเรียนบ้านดอนขนุนพัฒนามีผู้ใหญ่ใจดีจะมอบ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ค่ะเอานอกรอบก่อนค่ะอาคุณแม่
อ่านอกรอบนอกรอบ
รับเลยค่ะคุณแม่วิไลพุทธสุขคุณแม่ดำตาลชัยสงฆ์ค่ะ
<laughs> ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าลูกเอ อมาครับ อ่าเชิญครับเชิญลูกไปรับเลยไปรับเลยลูก
ไปทุกคนเลยลูกอ่าไปค่ะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าของดีมีรังมีทุนการศึกษานะ
อ่านอกรอบ
<laughs> มามาครับมา
ค่ะ แล้วก็คุณแม่อลิสลา
อ่า เชิญครับเชิญครับเชิญครับผม
มุ่งหมายนะคะ แล้วตามด้วยคุณพ่อสายทองหมอยาเก่านะคะโอ้ยจะเป็นกำลังใจหลายคะแนนเนาะขอเรียนเชิญผู้บริหารโรงเรียนบ้านดอนขนุนแล้วก็คณะครูขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อเก็บภาพทำวอ พี เอ ค่ะเชิญนะคะ
อ๋อยังรู้ใจใจอยู่
เรียนเชิญขึ้นบนเวทีค่ะ
นะครับ
อ่า <laughs> อ่าเรียนเชิญค่ะ
ครับครับผม
อ่าน้องๆเอารับเอาพ่อพ่อพ่อกั๊กด้วยพ่อกั๊กด้วยพ่อกั๊กแจกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าท่านพี่ใจเย็นค่ะตัวแทนเนื่องจากไปหาแลกแบงค์แบงค์ย่อยไม่มีนะคะ
อ่าครับ
คุณพ่อสายทองเอาแบงค์ใหญ่มา
เอาแบงค์ใหญ่ไปเลยปึ๊บ
เรียนเชิญคณะครูดอนขนุนนะคะขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ
อ่ะ อ่านะครับ
ค่ะอ่าได้ได้ทุกคนแล้วได้หรือยังลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อ่า
ได้หรือยังปาร์ตี้รับก่อนรับแล้วก็เข้าแถวตรงโน้นลูกเพราะว่าเรากำลังถ่ายทอดสดออกช่อง
ยังไม่ได้นะไม่ได้เนาะ
เอ่อหนองคายนะคะ อาเชิญค่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเชิญแขกผู้ใหญ่นะคะ อีกท่านหนึ่งอ่าตัวแทนนะคะ
อีกท่านอีกท่านหนึ่งครับ
อ่าตัวแทนรับมอบอาคุณ คุณกันตามารับมอบค่ะ คุณกันตานะคะ
ครับผม
น้องกันตาคนสวยนะคะ เตรียมรับมอบเอา
ครับ
ลูกชิ้นลูกชิ้นคุณอ่าคุณส้มรับลูกชิ้นด้วย
เอาลูกชิดด้วยลูกชิดด้วย ครับผมครับ
ค่ะคณะครูดอนขนุนเลื่อนมาทางนี้นะคะ ในโอกาสนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะมามอบรางวัลนะคะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
อาดังที่สุดของเรานะคะท่านนายกไม่เคยให้มามือเปล่านะคะมอบรางวัลให้กับน้องๆจาก
อ่ามอบรางวัลให้ลูกหลานของเรานะครับ
ดอนขนุนพัฒนาด้วยนะคะ
อ่า ครับผมครับผมขอขอเรียนเชิญครับผม
ท่านอยู่ไหนคะ อาคุณแม่คุณแม่น้องส้มค่ะแจกอีกก่อนค่ะรับอีกก่อนลูกรับขอบคุณค่ะ
รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับ
อ่าท่านเมื่อกี้เห็นท่านอยู่เนาะ
ครับผมท่านอยู่ท่านอยู่
อยู่อยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วนะครับ ครับผมครับ
ค่ะมีอีกไหมคะมารับมอบ ค่ะ เอาเอาฝากเพื่อนเออแล้วก็ได้รู้จักค่ะรับรางวัลนะคะ
อ่ามอบมอบเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพร้อมกันลูกขอบ